สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอยู่กับผม gongza ครับ วันนี้ค่ะในเกม Call of Duty Modern Warfare สาม นะครับผมก็เห็นไหมครับ ดูปืนฮะ อันตรายครับ ก็วันนี้จะมาเล่นในส่วนของปืน ที่เรียกได้ว่าเป็นลายตัวอักษรไทยกระบอกแรกในเกม Call of Duty เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยครับในส่วนของปืนนี้นะครับจะอยู่ในส่วนของกระบอกนี้เลยครับ Striker นะครับนี่ฮะ Danger อันตรายมีการแก้ฟอนต์ด้วย ซึ่งวิธีการได้ปืนนี้เนี่ย มันจะมาจากการ drop ตอนเกมเอ่อ Call of Duty Modern Warfare สามเนี่ยเปิด beta นะครับก็ประมาณเกือบเกือบสองเดือนแล้วนะครับ ซึ่งของเพิ่งเข้ามานะก็หลายๆคนน่าจะเพิ่งได้กัน ซึ่งผมก็เป็นคนที่เพิ่งได้มานะครับผมซึ่งตัวปืนเนี่ยก็แต่งมาแค่นี้เลยนะครับ ใส่แค่ตัว scope มาแล้วก็ magazine ที่เป็น หกสิบ นัด แค่นี้เลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาเลยนะ คือใส่แค่นี้จริงๆนะครับนี่ฮะข้างหลังก็มีอันตรายมันเป็นการกลับด้านนะครับอ่าก็คือแค่นี้จริงๆนะ เป็นอีกหนึ่งปืนที่แต่งน้อยมาก ซึ่งเราควรแต่งเพิ่มเติมไหมเออหรือว่าไปเดิมๆก่อนแล้วกันนะ ไปเดิมๆก่อนนะ ไปในส่วนของ multiplayer ครับทุกคน ไปดูซิว่าปืนลายไทยเนี่ย มันจะโหดขนาดไหน แหมแต่งน้อยจังเลย <laughs> นี่ไงล่ะปึ๊บ นี่ครับ อันตราย อืม ปืนออกไปทางสีแบบน้ำเงินนะ น้ำเงินแบบสี สีกลมมะฮะเล็งแบบนี้นะฮะ อ่า กระสุนเยอะนะครับ นี่อันตราย เทยูนะครับไปเดี๋ยวแต่งแค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวเล่น Warzone ค่อยแต่งเพิ่ม <laughs> มาครับผมเข้าเกมกันมาแล้วครับแหมอันตรายแบบชัดเจนมากๆเขาแก้ฟอนต์นะ ตอนแรกฟอนต์มันมันไม่ได้แบบนี้นะ มันจะแปลกๆหน่อย ไหนมาลองดูซิเนาะอันตรายแบบชัดเจนมาก สวยอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ โอเคครับ ซึ่งมันก็แทบจะไม่ได้แต่งอะไรเลยนะ ใส่แค่ scope เองอะอย่าเรียกว่าแต่งอะจริงๆแต่งแค่นี้อย่าเรียกว่าแต่งเลย <laughs> เรียกว่าใส่แค่ magazine กับ scope มา ซึ่งจริง เอส เอ็ม จี ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะสวัสดีครับพี่ชาย อ่า ก็นี่ปืนนี้มันก็โหดอยู่แล้วนะ โอเค ได้อยู่ reload จึ๊บจึ๊บแต่การที่มันแต่งน้อยนี่ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะ อันตราย อันตราย แต่ละคนก็แซวกันนะอะไรนะ เพราะข้างในมันอันตรายใช่ไหมสวัสดีครับพี่ชาย โว้วโอ้ศัตรูเยอะจังเลยอ่ะ แต่ปืนไม่แต่งก็เล่นลำบากกันนะ ไม่ใช่เล่นง่ายนะครับ การที่มันแต่งน้อยๆอย่างนี้นะ จริงๆต้องแต่งอื่นบ้างแหละนะครับ อันนี้แบบเล่นแบบเอาแบบเดิมๆก่อนนะ เพราะว่ายังไงเล่นใน Warzone นี่ไงก็ต้องแต่งนะ scope นี่ไม่ถนัดเลยไม่เคยเล่น scope เลยเลย โอเค โอเคมาเข้าไปแล้ว น่าจะมีคนมา reload ก่อน ไม่มีคน มีคนโดน น่าจะขวาปะนี่เขายังนอนยิงอยู่เลยนะแหมเอาให้ได้ เย้ย โดนมีด เย้ย โอ้มีคนนอนแล้วมายิงผมเหรออย่าอย่า บอกตรงว่าไม่ค่อยชินเลยครับกับการแต่งน้อยๆเนี่ย <laughs> มันแบบ มันแบบยังไม่มีแบบยังไม่รู้จะไปทางไหนอะคล่องตัวก็ไม่คล่องตัว โอเค หมดแล้วเนาะ ประตูโอเคตาย reload ก่อนอึ๊บ ข้างหน้ามีคน ตาย โอเค มันมีคนเปล่าปาเบอร์ก่อน reloading ข้างหน้ามีคนแน่นอน โอ้โห เพียบ วิ่งตามมาเหรอครับพี่ชายมีว่าน่าจะมีอีก โดนเคาน์เตอร์ ยู เอ วี ไป สวัสดีครับอืม โอ้ยสองตัวเลยอุตส่าห์ยิงได้ โอ้ยโดดมายิงกันอย่างนี้เลยเหรอครับโอ้โห ฉันจะเจอ snipe อีกเหรอ โอ้โหนอนยิงกันอย่างนี้เลยเหรอครับ โอ้ sniper นอน chill เลยนะ ด่านนี้ไม่น่าเชื่อนะคนเล่น sniper กันด้วย มี อ้าวนี่อะไรนี่เดินมาอย่างนี้เลยเหรอ เอา sniper โดนคู่เลย อันไหนเล็งอยู่ ตายไปหนึ่ง มีคนเล็งกับตายอีกหนึ่งโอเคสวย อย่ามาแย้มกับ skin ปืนไทยของเรา อย่าอย่าอย่าโอ้โหเจอลูกซองไม่ไหวเหมือนกันระยะนี้ อ่าได้อยู่แต่จริงปืนนี้เป็นปืนที่ค่อนข้างจะยิงง่ายนะ ได้เพื่อนไม่ได้โอเคไม่เป็นไร เรามาช่วยแล้ว โดดป่ะ อ้าว โอเคตายอยู่ ตายไปก่อนหนึ่ง หนีไปไหนแล้วเพื่อนแล้วผมมาตายหนึ่ง ตายหนึ่งหมดไง เนี่ยอันตรายสมชื่อ โอ้โหนั่งนั่งเนียนจัด เขานั่งเนียนจัดตรงนี้นะ เออ ยิงได้อยู่ มีคนโอ้โหทั้งหน้าทั้งหลังเลย ดีพี่ชายแม่ เอาหมดไปก่อนหนึ่งลูกตันไป ตาย โอเคตาย ยังไงก็ต้องเล็งอ่ะมันไม่มี ไอ้นี่เลยฮะ ตายโอเคสวย reload มีคนมา สวยอยู่ มีอีกเปล่าหมดแล้วนะ อ่ะแล้ว <laughs> จะเราจะกด อยู่ไหนอะข้างในปะ โอ้โหเนียนจัด นี่ล่ะเนียนจัด scope มองง่ายอยู่นะครับแต่ว่านั่นแหละฮะ ก็ไม่เหมาะเท่าไหร่ <laughs> มันก็ไม่เหมาะกับการเล่น multi เท่าไหร่นะปิดฉากแบบหล่อๆสวยๆแล้วกันตรงนี้นะฮะ ขอหน่อยละเพื่อนบึ้มไปเอา ขีดหมดสี่สิบเก้าตัว ก็โอเคแต่ก็ไม่แต่งนี่แหละเล่นยากมาก <laughs> ผมขอแต่งหน่อยแล้วกันฮะเล่น multi <laughs> ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวอ่ะแต่งก่อนเดี๋ยวนึกก่อนแต่งอะไรดีซึ่งมันเป็น เอส เอ็ม จี เนาะเราก็จะเน้นแต่งความไวเป็นหลักเลยนะ ซึ่งพอใส่เราจะพยายามให้คำว่าอันตรายยังอยู่แล้วกันนะครับ อ่ะแต่งออกมาแล้วประมาณนี้ครับก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นเซตไปเล่นในส่วนของ multi นะครับอืมก็จะเล็งไวหน่อยนะเนี่ยเล็งไวขึ้นเยอะนะ แต่คุมปืนนี่คุมไม่ยากอยู่แล้วนะครับเพราะมันเป็นในส่วนของ เอส เอ็ม จี ครับไป ขออีกรอบแล้วกันครับแค้น <laughs> ยิงยากมาก มาครับผมแต่งปืนเรียบร้อยแล้วโอ้โหแล้วดูแต่งปืนแต่งปืนมาเล่นชิปเมนต์นะนะอ่าได้ได้ได้ โอเค มามามาแล้วแต่งปืนขึ้นมาครับก็น่าจะดีขึ้นนะครับในระดับหนึ่งสำหรับ skill ไม่ใช่ skill สำหรับ skin อันตรายนะ เล็งเล็งเร็วขึ้นเยอะนะโอเค นี่แหละค่อยค่อยรู้สึกว่าโอเค <laughs> โอเคหน่อยนะ เดินอย่างนี้ก็ได้นะ โอเค ระยะนี้ยิงยากอยู่โอ้มีคนมา อ่ะเกิดตรงนี้พอดี มุมดีซะด้วย มาจากไหนนี่ ฮะอ้าวระเบิดอ้าวผมนึกว่าฆ่าได้แล้ว <laughs> อ๋อเมื่อกี้ระเบิดฆ่าคนอื่นเหรอ ยิงไปก่อนหนึ่งไปข้างหน้ามีคนแน่นอน reload รอฮึบ โทฟี่ไว้ขวามีคนเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิดโอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะไปหมด ยิงก่อนโอเคเอามีคนมานอนอีกแล้ว ตายไปเพื่อน โอ้ เยอะจังเลยครับยิงก่อน กระสุนเยอะได้อยู่อ้อ ยิงได้อยู่ คล่องตัวขึ้นระดับหนึ่ง ยิงได้ระยะนี้ปืนเราค่อนข้างนิ่งอะยังไงก็ แต่งมายังไงก็นิ่งแต่เจออย่างนี้ไม่ไหว อะไรพี่ชาย เกิดมาตายเลยปะล่ะ ฝั่งซ้ายน่าเยอะอยู่ ตายไปหนึ่ง แต่ยิงได้อยู่ สโคปก็ถือว่ามองง่ายนะมองไม่ยากเท่าไหร่ กระสุนเยอะครับแล้วปืนมันลั่นไม่ไวไงมันก็เลยยิงได้เรื่อยๆนะอ่าโอเค มาเปล่ามาเปล่า ประตูเยอะจังครับพี่ชาย โอเคแต่เราต้องเล็งนะ โอเค โอ้เกิดเยอะจังอะ เกิดเยอะจังเลยครับ reload ก่อนครับ โหเปล่า เอ โผล่มาแบบชัดเจนชัดเจนหน่อย reload ขวาเยอะอยู่ ตายไป เห็นชื่อขึ้นก็ยิงไปก่อน อ่ะกดกดไปก่อน <laughs> ยิงยิงไปก่อน โอ้ย ฟงแฟดเยอะหมดเลยครับพี่ชาย ยิงไป เดินใส่แล้วยิงไม่หยุด ตาย โอเค เย้ย เห็นเปล่า เอาไม่เห็นเหรอ เออดีว่ะ อ่ายิงไปครับ สวยอยู่ เดี๋ยว ยู เอ วี ก่อน ยู เอ วี ก่อน ตรงกลางมันเดือดเดือดอ่ะ โอ้ เออ เออ ไม่เห็น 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 ปล่อยเข้าไป อ่าพี่ชายไปไหนอ่ะ โอ้โดนช็อต โดนช็อต reload โอเค โอ้ยเยอะมากๆครับ <laughs> อ่ะ เกิดใหม่ปุ๊บเกิดข้างหลังศัตรู เออดี เยอะมากๆเลยครับ ตรงนี้ก็เยอะมากๆเลยครับ โอเคระเบิดได้ไปตัวหนึ่ง ตัวตรงนี้ โอเค ได้หนึ่ง อ่ะ ตาย reload เจอทำไม Trophy System โอ้อ่ามีใครมาอีกอะ <laughs> วุ่นวายจัดจัด โอ้โห แพ้ร้อยเก้าเลย ชีวิตหมดห้าสิบเอ็ดเอ้ยห้าสิบเก้าตัวใช้ได้อยู่เดี๋ยวเราลองไปเล่นใน warzone ดูไหมว่ามันจะเดือดขนาดไหนนะครับอ่ะ let's go มาครับ มาลองกันดูซิว่า ปืนไทยจะยิงคนได้ไหม <laughs> ลายไทยอย่างนี้ ไปครับ let's go ข้างล่างเรามีคนอยู่นะ สวัสดีพี่ชายยังไงล่ะ ก็โอเคครับมันก็เล่นได้แหละนะครับแต่มันต้องแต่งมาที่ผมผมแต่งแบบติดเลเซอร์มาด้วยนะ เผื่อใช้ครับเผื่อใช้เลเซอร์ เอามีคนโดดมาเอา อ๋อ โดดมาให้ยิงเหรอ อะไรวะเนี่ย <laughs> อยู่ดีก็โดดลงมาแล้วก็ตายเลยโอเค เอาเจอกันพอดีเลยครับแม่เดินเดินอยู่ปะพอดีเลย สวยอยู่ โว้ว สวัสดีครับ เล่นด้วยคนดิครับอืม อืม สวยอยู่ ว้าโอ้ ไม่น่าวิ่งเยอะเลยอุ้ย แม่ลงมาพอดีเลยเมื่อกี้มองอยู่เอ๊ะถันมามองหรือเปล่านะไม่มองครับโอเคเยี่ยม <laughs> ว่าไงครับ อ่าฮ่าฮ่าอย่ากระสุน ผมเยอะดิ
You should have known better, pinche pendejo!
กระสุนผมเยอะดิ โอเค มีคนยิงเพื่อนเรามานะ อ๋อ
Stun grenade out!
โอ้ที่ไม่ไหวฮะนี่เยอะไปครับ โอ้โหโอ้โหสามตัว โอ้โหนึกว่าจะเจอตัวเดียวสามตัวฮะตีเดียวกันโอ้โหเช่าเลยโอ้โหเยอะจัด
Semtex incoming!
มันมีคนเหรอโอ้โหยิงมา โอ้ยเกือบอืมเอาไปก่อน เย้ย
Mierda!
โอเค ใส่ก่อนให้เรียบร้อยก่อน กระสุนให้เต็มไว้ก่อน
Destroy the suppression mine!
แต่ตัวเมื่อกี้ไม่น่าลงมาปะเพราะว่ามุมเราดีอยู่ เพื่อเราเอาอันนี้ยิงเหรอครับว้าว เออไหนๆก็มาละส่งเงินหน่อยแล้วกันขอบคุณครับ ข้างในมีคนเหรอ ได้เลยเพื่อน นี่ก็โตโคไซมาซึ อย่าเพื่อน ล้มพอดี โอ้
Ay, cabrón! Too close.
sniper เล็งมาเหรอ ตายข้างบนนู้นมีคนหนึ่ง โอ้เงินอย่างเยอะตัวนี้เงินอย่างเยอะ เห็นสนายละ ระยะนี้ระยะนี้ยิงปะล่ะระยะนี้ยิงปะล่ะ
Throwing a stun grenade!
โอเคต้องเปลี่ยนปืนมาเล่นนะกระบอกนี้ โอเคสวยอยู่ อ่าโทษทีเพื่อนปาไม่โดน
Got their sniper!
ได้อยู่พี่ชาย ตายไปเลยสองตัวไป very good ครับ very good ขึ้นบนได้ไหมนะ โอเคกดไปก่อน มีคนยิงมา โอเคเห็นละซ้ายตัวหนึ่ง อ๋อ เห็นแล้วครับตัวนู้นตัวหนึ่ง ยิงอะไรผมเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยเมื่อกี้พลาดไปหลายนัดเลยครับ แม่จังหวะมันวิ่งเข้ามาพอดี โอ้ถ้าเมื่อกี้โดนนะเอาได้ละ พลาดอันนี้พลาดเอง <laughs> คือมันลั่นช้าเลยครับพลาดพลาดเลยอะ โอ้นุ่นยิงกันแทบตายเลยอะไรวะน่า
Stun grenade out!
ตันไปหนึ่งที เอา
Semtex out!
มีคนโดนสตันตายเหรอ โอเคเข้าในก่อน บ้าไม่ตาย โอ้กี่ตี้วะเนี่ย มีคนล้มเอาให้ตายหนึ่งสวย มีคนวิ่งมาอีกได้ยินเสียงอยู่ ล้มโอเคสวย เพื่อนอยู่ไหนดีกว่า
Relájate, cabrón.
หาเพื่อนหน่อยครับ
Lost this fight.
อืม อยู่ไหนเอ่ย ไม่มีแล้วเหรอ ไม่มีก็แย่แล้ว <laughs> เศร้าเลยเก่งแค่ไหนเจอลูกซองไฟไปก็ไม่ไหวเหมือนกันครับเพราะว่ายังไงปืนเรามันก็ ไม่เทพระยะนี่อยู่ละ ระยะนี้ยิงได้อยู่ โอเค
Ojo por ojo, culero!
มีอีกเปล่า คิดว่าอยู่ข้างล่างนะ ไม่ก็อยู่ในบ้านนี่แหละ ผมเก็บเลยผมเก็บวิ่งแล้วผมเก็บวิ่งผมเก็บวิ่งโอเคมีคนโดดลงมา น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ น่าอยู่ในบ้านแหละนะครับ สิบสองคิวครับกับปืนกระบอกนี้ลายไทยก็เป็นกระบอกที่ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่แต่พอมาเล่นใน Warzone ก็โอเคใช้ได้นะครับแต่ว่าเป็นปืนที่ต้องมีระยะให้เขาเล่นนิดนึงนะครับต้องเล่นระยะกลางๆหน่อย ใกล้มากก็ไม่ไหวนะครับเจอปืนที่รัวกว่าสู้ก็ก็ก็ตายเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วนะสำหรับปืนลายไทยนะครับ ใครที่มีก็น่าจะเป็นของแรพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าเป็นกระบอกแรกของ Call of Duty เลยนะครับที่เป็นภาษาไทยนะครับประมาณนี้กันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ